Overgrooming ค่ะ หรือว่าการแต่งตัวที่ผิดปกติมากเกินไปนะคะ มักจะพบในน้องแมวที่มีความเครียดมากกว่าปกติค่ะ อย่างเช่นในคนนะคะเราจะเห็นว่าบางคนนะคะ เวลาเครียดๆจะมีแทะเล็บตัวเองใช่ไหมคะ ในน้องแมวก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาเครียดๆหรือว่าเขาอาจจะว่างมากเกินไปนะคะ ไม่มีของเล่นหรือว่าอะไรที่ทำให้เขามีเวลาไปใช้กิจกรรมกับใช้เวลากับกิจกรรมเหล่านั้นค่ะ เขาอาจจะเลียตัวเองมากขึ้นนะคะ โอกาสที่เขาจะกลืนก้อนขนเข้าไปในทางเดินอาหารก็จะมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ หมอณนะคะ สัตวแพทย์หญิงนริสาพลอยแก้วค่ะ วันนี้นะคะ หมอณนะคะ ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องก้อนขนในน้องแมวมาฝากกันค่ะ ปัญหาก้อนขนในน้องแมวนะคะ พบได้ในน้องแมวนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะน้องแมวค่ะ มีการแต่งตัวตัวเองนะคะ คุณเจ้าของจะสังเกตได้นะคะ ว่าน้องแมวนะคะ จะมีการเลียตัวเองค่ะ แต่งตัวตัวเองค่ะ ซึ่งเรานะคะ แทบจะไม่ต้องอาบน้ำแต่งตัวเขาเลยค่ะเขาก็จะสะอาดอยู่สม่ำเสมอค่ะ ซึ่งการแต่งตัวของเขาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลียแต่งตัวค่ะ ซึ่งลิ้นของเขาค่ะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆหวีของเรานี่เองนะคะ ที่เขาเลียขนตัวเองค่ะ ขนก็อาจจะติดลิ้น แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลืนเข้าไปในกระเพาะอาหาร เข้าไปในทางเดินอาหารของเขานะคะ ซึ่งอาจจะแพ็คให้เกิดเป็นก้อนนะคะ ถ้าเล็กๆน้อยๆเขาอาจจะขย้อนออกมาได้ค่ะ หรือว่าขับออกทางอุจจาระได้นะคะ แต่หากปัญหามีเยอะขนเยอะมาก อาจจะแพ็คเป็นก้อน และปัญหาหนักๆอาจจะอุดตันในทางเดินอาหารได้ ซึ่งการรักษาก็ถึงขั้นต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ก้อนขนในน้องแมวนะคะ มักพบในน้องแมวที่ 1 ค่ะ มีลักษณะขนที่ยาวเป็นพิเศษนะคะ อย่างเช่นในน้องแมวเปอร์เซียค่ะ หรือว่าในน้องแมวเมนคูนนะคะ ที่ลักษณะขนของเขานะคะ จะค่อนข้างยาวค่ะ โอกาสของการแพ็คเป็นก้อนก็จะมากกว่าค่ะ แล้วก็2นะคะ มักจะพบในปัญหาก้อนขนในน้องแมวที่แมวที่มีอายุโตเต็มวัยมากกว่าในแมวเด็กค่ะ เพราะว่าในแมวเด็กนะคะ ก็จะติดเล่นติดซนอยู่นะคะ การแต่งตัวของตัวเองก็จะน้อยกว่าหน่อย ในน้องแมวที่โตขึ้นนะคะ การแต่งตัวของตัวเองเขาก็จะมากขึ้นค่ะ หรือว่า3นะคะ เราจะพบในน้องแมวที่มีการ overgrooming ค่ะ หรือว่าการแต่งตัวที่ผิดปกติมากเกินไปนะคะ มักจะพบในน้องแมวที่มีความเครียดมากกว่าปกติค่ะ อย่างเช่นในคนนะคะ เราจะเห็นว่าบางคนนะคะ เวลาเครียดๆจะมีแทะเล็บตัวเองใช่ไหมคะ ในน้องแมวก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาเครียดๆหรือว่าเขาอาจจะว่างมากเกินไปนะคะ ไม่มีของเล่นหรือว่าอะไรที่ทำให้เขามีเวลาไปใช้กิจกรรมกับใช้เวลากับกิจกรรมเหล่านั้นค่ะ เขาอาจจะเลียตัวเองมากขึ้นนะคะ โอกาสที่เขาจะกลืนก้อนขนเข้าไปในทางเดินอาหารก็จะมากขึ้นค่ะ ส่วนการป้องกันการเกิดปัญหาก้อนขนในน้องแมวนะคะ เราเริ่มได้ตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะ ก็คือเราอาจจะมีการอาบน้ำแปรงขนเขาบ่อยๆนะคะ การอาบน้ำก็จะเป็นการล้างทำความสะอาดนะคะ แปรงขนค่ะ โดยเฉพาะการแปรงขนนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าในน้องแมวคะก็จะมีขนหลุดร่วงอยู่แล้วค่ะ เป็นประจำนะคะ การแปรงขนนะคะ บ่อยๆค่ะ 1ก็จะเป็นการกำจัดขนที่หลุดอาจจะหลุดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ร่วงออกจากตัวเขาออกไปค่ะ ช่วยเขาไปอีกทางนึงนะคะ นอกจากนั้นนะคะ การแปรงขนนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนมาที่ผิวหนังได้ดีค่ะ สุขภาพขน สุขภาพผิวหนังก็จะดีตามด้วยนะคะ หรือว่า2ค่ะ ในเรื่องของการตัดขนค่ะ โดยเฉพาะน้องแมวที่มีขนยาวนะคะ ในแมวเปอร์เซีย แมวเมนคูนอย่างที่หมอพูดไปเมื่อกี้นะคะ เขาจะมีขนที่ยาวนะคะ เราอาจจะมีเป็นโปรแกรมนะคะ ตัดขนเขาบ้างค่ะ ให้สั้นบ้างค่ะ เพราะขนที่สั้นกับขนที่ยาวนะคะ ก็จะมีโอกาสการแพ็คเป็นก้อนที่ต่างกัน ขนยาวยังไงก็จะมีโอกาสแพ็คตัวรวมกันเป็นก้อนได้มากกว่านะคะ ขนสั้นโอกาสการแพ็คเป็นก้อนก็จะน้อยกว่า โอกาสขับออกหรือว่าขย้อนออกได้ก็จะมากกว่าค่ะ หรือว่า3นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดูแลปัญหาก้อนขนในน้องแมวออกมาให้เราเลือกใช้ได้มากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารค่ะ ที่มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะคะ เริ่มทำออกมาแล้วนะคะ จะเป็นในเรื่องของเจลขับก้อนขนนะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้คุณเจ้าของสามารถปรึกษาสัตวแพทย์ได้เลยนะคะ เพื่อเลือกอาหารหรือว่าการดูแลที่เหมาะสมกับน้องแมวเป็นตัวๆไปได้เลยค่ะ ก้อนขนในน้องแมวนะคะ ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ น้องแมวสามารถขย้อนออกมาได้ค่ะ ซึ่งการขย้อนนะคะ ปกติก็จะไม่บ่อยมากนะคะ ปกติอาจจะ 1-2 ครั้งต่อเดือนค่ะ หรือว่าถ้าเล็กน้อยมากๆ การขับของเขาก็มันอาจจะออกมากับอุจจาระของเขาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าแพ็คมากๆ ถึงขั้นเยอะก้อนใหญ่หรือว่าไปอุดตันในทางเดินอาหารนะคะ เราจะสังเกตได้ไง ตรงนั้นนะคะ เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ 1 เขาอาจจะกินน้อยลงค่ะ มีการซึม ปวดเกร็ง นอนคุดคู้ค่ะ อาจจะแสดงอาการในเรื่องของเขาเรียกอะไร เหมือนท้องขยายใหญ่ขึ้นกลาง มีแก๊สในทางเดินอาหารก็เป็นได้นะคะ หรือว่าการที่เขาเข้าห้องเข้ากระบะทรายบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท้องผูกค่ะ หรือว่าเขาเบ่งมากๆจนมีอาการถึงท้องเสียไปเลยก็ได้นะคะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ หากมีอาการเหล่านี้คุณเจ้าของควรรีบพาน้องไปพบสัตวแพทย์ได้เลยนะคะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเก็บความรู้เกี่ยวกับก้อนขนในน้องแมวนะคะ คุณเจ้าของท่านไหนนะคะ ชอบเนื้อหาประมาณนี้ หรือว่าครั้งหน้าหมอนะจะเอาเก็บความรู้ใดๆมาฝากคุณเจ้าของนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหมอนะ และก็ช่องหมอเมตตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ